ครับสวัสดีครับทุกท่านครับนะฮะรายการยานากาวะทอล์กซึ่งวันนี้ก็ผมเชาว์ เต็มรักษ์นะครับซึ่งก็เป็นช่อง YouTube ที่เป็นส่วนตัวนะครับจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเป็นเครื่องมือตัวใหม่แห่งความสำเร็จในชีวิตจริงหรือไม่นะครับหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นญี่ปุ่น ทำไมน่าจะเป็นของอะไรล่ะครับภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาจีน หรือว่าภาษาฝรั่งเศสหรือเยอรมันอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของแต่ละภาษานะครับวันนี้ผมก็จะมาคุยว่าญี่ปุ่นนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง นะครับภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ยแนะนำตัวเองนิดนะครับผมเองมีโอกาสไป ศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นในระดับปริญญาตรีและก็ปริญญาโทนะครับใช้เวลาในการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับถึง9 ปีเต็มๆแน่นอนครับการศึกษาของผมในประเทศญี่ปุ่นนั้นเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ นะแล้วก็เริ่มตั้งแต่ A I U E O นะครับจนกระทั่งสุดท้ายนะครับจบระดับปริญญาโททำวิทยานิพนธ์เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับการต่อสู้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นก็เป็นตัวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับตัวผม และก็คิดว่าภาษาญี่ปุ่นนั้นเป็นตัวที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ก็เลยนำมา นำเสนอให้กับเพื่อนๆและก็ลูกๆนะหลานๆทุกคนได้เข้าใจนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตัวสำคัญเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกใหม่ของสังคมไทยนะครับเอาละครับมาดูว่าภาษาญี่ปุ่นนั้นเป็นภาษาที่ตอนนี้ผมก็เปิดหลักสูตรสอนเหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็น ล่ามอยากจะเป็นคนที่ไปเรียนแล้วอยากไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรืออาจจะไปเรียนต่อระดับม.ปลายม.4 ม.5 ม.6 หรือไม่ก็จบปวชจบปวส จบปริญญาตรีแล้วหรือจบม.6 แล้วจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นก็ติดต่อ add ไลน์มาได้นะครับก็ไลน์ 0876991155 หรือเข้าไปอยู่ใน YouTube เข้าไปอะไรต่างๆก็สุดแล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะ add มาถามได้นะครับ อ่ะเอาละครับเราก็มาดูกันญี่ปุ่นว่าเป็นประเทศอย่างไรกันบ้างดูตรงนี้ครับ ลูกๆทั้งหลายครับหรือเพื่อนๆทั้งหลายก็ลองดูนะครับว่าประเทศไทยเราอยู่ทางด้านซ้ายมือประเทศญี่ปุ่นอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็ห่างจากเมืองไทยก็ไม่เยอะครับ ห่างจากเมืองไทยการเดินทางไปค่อนข้างสะดวกนะครับดูเส้นทางการเดินทางจากญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย นะฮะซึ่งก็ เดินทางกันไม่นานประมาณ 5,000 กิโลเมตร เครื่องบินเวลาบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและบินเข้าสู่ประเทศต่างๆนะครับก็ใช้เวลาประมาณ ความเร็วประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง นะครับก็เดินทางสู่ประเทศไทยประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง นะไม่ว่าจะเดินทางจากจังหวัดทางภาคเหนือสนามบินซินโตเซ่ที่ฮอกไกโดนะก็ไม่ว่าจะทางใต้สุดนะครับสนามบินฟุกุโอกะนะครับชื่อสนามบินฟุกุโอกะอินเตอร์เนชั่นแนล นะสนามบินนาริตะอยู่จังหวัด ชิบะและก็สนามบินฮาเนดะอยู่กรุงโตเกียว นอกจากนั้นก็เป็นสนามบินโอซาก้าสนามบินคันไซอยู่โอซาก้าและก็สุดท้ายคือสนามบิน ชูบุนะอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับอยู่ที่นาโกย่าหรือว่าจังหวัดไอจินั่นเองนะครับหลากหลายสถานที่เพื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันนะครับประเทศไทยเวลาเดินทางไปญี่ปุ่นนั้นจะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิหรือไม่ก็ดอนเมืองนะครับในสมัยก่อนนะครับ เราก็เดินทางจากเชียงใหม่มาที่สุวรรณภูมิเดินทางจากอุดรธานีมาสุวรรณภูมิเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นการวางคมนาคมของเรานั้นยังไม่ครอบคลุมในพื้นที่มีความเชื่อหรือมันว่าอนาคตนะครับสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติที่จะเกิดขึ้น ก็น่าจะมีโอกาสเดินทางบินตรงไปยังประเทศญี่ปุ่นอันนี้คือแนวทางในการที่จะความฝันในการที่อยากจะทำนะครับในฐานะที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชและมีประสบการณ์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะการเดินทางไปมาสู่ค่อนข้างสะดวกนะครับเหตุผลทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นประการที่หนึ่งการเดินทางไปมาสู่นั้นค่อนข้างสะดวกไม่ยาวจนเกินไปไม่นานจนเกินไปนะครับไปมาสู่กันได้สะดวกสบายนะครับแม้กระทั่งชาวมุสลิมนะครับถ้าเกิดพ่อแม่เสียชีวิตขึ้นมาหรืออะไรต่างขึ้นมานะครับจะต้องเผาภายใน24ชั่วโมงก็สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้เช่นเดียวกันอ่ะมาดูครับทำไมถึงเป็นญี่ปุ่นนะครับประการสำคัญก็คือว่าประชากรญี่ปุ่นนั้นมีค่อนข้างจะเยอะครับมี128ล้านคน128ล้านคนท่านก็ทราบนะครับว่ามากกว่าเมืองไทยประมาณ1เท่าด้วยกัน พี่น้องประชาชนชาวไทย68ล้านคนนะครับ68ล้านคนแน่นอนนะครับเราเป็นเกษตรกรชีก็เยอะนะครับเรายากจนเนี่ยก็มากนะครับผู้คนที่มีรายได้ประมาณ 100,000 บาทขึ้นไปก็ไม่ถึง 1% นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนภาษาไทยแต่เพียงอย่างเดียวนั้นนะค่อนข้างที่จะหายากหาทำมาหากินยากในอนาคตนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดลูกมีโอกาสเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้ามีโอกาสคุยกับคนญี่ปุ่นถึง128ล้านคน นะผมเองอยู่มา9ปีก็ยังไม่เห็นคนญี่ปุ่นที่ยากจนข้นแค้นไม่มีอะไรจะกินนะครับแม้กระทั่งเกษตรกรก็ยังมีความร่ำรวยด้วยซ้ำไปนะครับก็ พูดถึงว่าเรียนภาษาคนที่มีอันจะกินก็ว่าได้นะครับคู่ต่อสู้หรือคู่สนทนาของเรานั้นก็จะเป็นคนที่มีอันจะกินนะครับ ประการต่อไปครับบริษัทญี่ปุ่นที่เดินทางมาลงทุนในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับนั่นก็หมายความว่า 5,000 6,000 บริษัทก็ซ้ำไป มีนิคมอุตสาหกรรมหลายนิคมอุตสาหกรรม นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถว EEC 3 จังหวัดอยู่ใกล้กับมาบตาพุดอยู่ใกล้กับท่าเรือเนี่ยนะครับเขาก็เลือกจังหวัด3จังหวัดคือจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองนะครับและก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเลยมาถึงอยุธยาไปปราจีนบุรีแถวละแวกนั้นนะครับก็เป็นที่ตั้งของบริษัทและก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็น ประเทศที่มีมาลงทุนมากที่สุดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกก็ว่าได้ โอกาสในการทำงานก็คงจะมีเยอะแน่นอน นะครับ ประการต่อไปครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสู่ประเทศไทยนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงโควิดนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยปีละประมาณ 1,400,000 คน แน่นอนครับ 1,400,000 คนนี้เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะประมาณ 58,000 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ 58,000 ล้านบาทนี้ถ้าเกิดว่าลูกหลานของท่านไม่ได้คุยภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นนั้น แน่นอนครับก็โอกาสตัวนี้ก็คงจะขาดหายไป เพราะฉะนั้นโอกาสเรียนภาษาญี่ปุ่นก็จะได้เป็นโอกาสอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะเป็นไกด์ได้สามารถเป็นล่ามแปลได้หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของไทยกับญี่ปุ่นได้ก็เป็นอย่างดี และสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนก็คือว่าญี่ปุ่นอยู่ในเมืองไทย 50,000 ถึง 70,000 คน เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนี้ และก็ใช้ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะขยายธุรกิจเข้าสู่ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนี่คือความเป็นญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นโอกาสในการเรียนญี่ปุ่นนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกของชีวิตของเราก็ว่าได้ผมเองตัดสินใจไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาและปัจจุบันก็ยังใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารประกอบธุรกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศของญี่ปุ่นแล้วนะครับท่านก็เห็นเวลาคำว่าญี่ปุ่นนึกถึงอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นของแหล่งท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นมรดกโลกไม่ว่าจะเป็นชุดกิโมโนไม่ว่าจะเป็นชินคันเซ็นไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือบรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่นนั่นก็หมายความว่าอากาศดีน้ำดีอาหารดีผู้คนญี่ปุ่นก็มีอายุค่อนข้างจะเยอะนะครับผู้สูงอายุในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีถึง36 ล้านคนนะครับจากประมาณ128 ล้านคนเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าแสดงว่าอากาศดีน้ำดีอาหารดีและก็เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีผู้สูงอายุเยอะมากมายนะครับอยู่ในฐานประกอบการผู้สูงอายุถึง 7,000 แห่งนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มีจุดต่างก็อยากให้ทุกคนมีความเข้าใจ และที่สำคัญตัวนี้ที่มีความก้าวหน้ามากกว่าไทยเกี่ยวกับเรื่องของระบบเทคโนโลยีที่ผมเอาระบบโตเกียวสกายทรีมาให้เห็นนั่นก็บอกว่าเทคโนโลยีนะฮะเป็นเมืองแห่งดิจิตอลก็ว่าได้นะครับการใช้ดิจิตอลหรือว่า IoT หรือว่า Internet of Things นะครับก็เป็นเมืองที่ได้ก้าวหน้าไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับตัวนี้คือหมายความว่าเป็นโตเกียวสกายทรีสูงกว่าตัวก่อนประมาณ1เท่า นะครับโตเกียวสกายทรีสมัยก่อนเนี่ยสูง330 เมตรนะครับตอนนี้สูงถึง634 เมตรด้วยซ้ำไปสามารถที่จะเป็น spot แห่งการท่องเที่ยวและก็ดูเมืองโตเกียวได้360องศา นะนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับ วัด อะไรตรงแถวนั้นแหละครับนะโอเคต่อไปครับมาดูถ้าเกิดว่าเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วนี่คือโอกาสสำคัญของการทำงานนะครับนะการ์ตูนญี่ปุ่นค่อนข้างจะเยอะแล้วคนไทยเราเองเนี่ยก็ยังสนใจเรื่องการ์ตูนญี่ปุ่นซ้ำไปเพียงแต่ท่านเป็นล่ามแปลหรือเป็นแต่แปลตัวอักษรหรือแปลการ์ตูนหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็สามารถที่มีเงินมีทองได้เช่นเดียวกันถามว่าถ้าเกิดเป็นล่ามแปลญี่ปุ่นเนี่ยวันละเท่าไหร่ในผมก็ search หาในเน็ตลอง search ดูคำว่าอัตราค่าล่ามระหว่างไทยกับญี่ปุ่นก็แล้วกันนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ 5,500 บาทนะครับอันนี้เป็นล่ามระดับ B C นะครับแต่ล่ามระดับ A นั้นก็คือว่าประมาณสัก 8,000 9,000 ถึง 10,000 บาท ถ้าเกิดเป็นล่ามแปลในส่วนขององค์ประชุมการประชุมนะครับแปลอยู่ในตู้อะไรประมาณวันละประมาณ 12,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเขียนแค่ล่ามแปลเฉยๆอย่างเดียวพูดแต่ปากอุปกรณ์ไม่มีมีแต่ปากอย่างเดียวเนี่ยท่านก็สามารถมีเงินมีทองเป็นของตัวเองได้อย่างง่ายดายใน30วันเป็นล่ามแปลสัก10วันก็ประมาณ 100,000 บาทนะครับนอกจากนั้นก็วันเสาร์อาทิตย์หรือจะแปลเป็นเอกสารแปลเอกสารแผ่นละประมาณ500 ถึง 600 บาทแล้วแต่ว่าเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรอันนี้คือเรื่องราวของว่าทำไมถึงต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับผมพูดไว้แค่นี้ก่อนเพื่อที่ทุกท่านนั้นได้ตั้งใจในการที่จะศึกษาและเรียนภาษาญี่ปุ่นยังไม่สายสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นกับผมนะครับก็ยินดีสอนทั้งเป็น private แล้วก็เป็นกลุ่มในการเรียนด้วยกันนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0876991155 หรือไม่ก็ add ไลน์ @โยโกโซนะครับ add มาได้เลยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปใหม่นะครับ